สวัสดีค่ะ มิลินค่ะ วันนี้จะให้ทุกคนดูมิลินทำผมนะคะ มิลินสัญญากับทุกคนว่าจะทำผมสวยๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้วันหยุดจะไปเล่นกับเพื่อนนะคะ มิลินตื่นตอนเช้าอาบน้ำสระผมก็เลยจะเป่าผมนะคะ เวลาไปโรงเรียนมิลินจะสระตอนกลางคืน แต่ก็วันหยุดชอบสระตอนเช้านะคะ เป่าผมเสร็จแล้วกำลังจะทำไอรอนนะคะ หนีบผม วันนี้ไปบ้านเพื่อนแล้วก็เพื่อนจะแต่งหน้าให้ก็เลยจะทำแค่ผมไปนะคะ ขึ้นมหนึ่งแล้วก็ชอบเล่นกับเพื่อนไปไกลๆแบบนั้นนะคะ ชอบไปเที่ยวแต่ก็ไม่มีเงินค่ะ ทุกคนช่วยดูคลิปมิลินหน่อยค่ะ ไอรอนใช้ Lasonia นะคะ ใช้ง่ายค่ะ เบาด้วย มิลินชอบเพราะว่ามันเบาด้วยแล้วก็ใช้ง่ายค่ะ แล้วก็มันร้อนเร็วด้วยใช่ไหมคะ เวลามันร้อนมันจะมีไลท์สีเขียวติดก็เลยจะรู้เลยค่ะ ผมตรงขึ้นแล้วนะคะ เพื่อนทุกคนบอกมิลินว่ามิลินผมยาวขึ้นเนาะ แล้วมิลินก็เมื่อวานดูเองแล้วก็ตกใจว่ายาวขนาดนี้เลยเหรอ มิลินตัดผมหน้าม้าเองนะคะ ตัดบ่อยมาก อันข้างๆรู้สึกตัดสั้นไปก็เลยทำยากค่ะ แต่ก็เดี๋ยวนี้รู้ว่าต้องทำยังไงแล้ว จะทำผมข้างๆอีกหนึ่งชั้นนะคะ ทำแบบนี้นะคะ โค้งไปโค้งมาค่ะ จะมัดผมเป็นหนึ่งอันก่อนนะคะ แล้วก็ทามาโตเมจุ มิลินเปลี่ยนเสื้อแล้วนะคะ คิดว่าจะเอาผมข้างหลังลงแต่ก็ลืมแล้วก็ทามาโตเมจุไปก็เลยมิลินตกใจนะคะ ตกลงไม่สวยจะทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าผมเหนียวเหนียวก็เลยจะทา powder นะคะ เพราะว่าจะอยากให้ลื่นๆ เสร็จแล้วมัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้มิลินอยากทำโอดังโกะก็เลยจะถักเปียนะคะ มิลินถักเปียเองสวยไหมคะทุกคน ถักเปียเสร็จแล้วก็มัดแล้วก็จะทำโอดังโกะนะคะ ทำโอดังโกะเสร็จแล้วค่ะ ทำอะไรดีนะ วันนี้เพื่อนจะแต่งหน้าให้ก็เลยจะทาแค่ ยู วี กับ powder นะคะ จะทาครีม ยู วี ก่อนนะคะ มิลินชอบ ยู วี ของบีโอเล่เพราะว่ามันทาแล้วก็รู้สึกมันจะขาวขึ้นค่ะ มิลินจะทา powder เพราะว่าไม่ชอบหน้าเหนียวๆนะคะ จะทำผมข้างๆนะคะ จะทำเป็นเวฟนะคะ วันนี้ทำเวฟได้สวยนะคะ ดีใจดีใจ จะทำหน้าม้าค่ะ เสร็จแล้วไปได้แล้วค่ะ เล่นกับเพื่อนคือสนุกมาก คือแบบหัวเราะได้ด้วย แล้วก็สนุกมาก ถ่ายรูปแบบนั้นสนุกมาก ตอนนี้ตอนเย็นแล้วนะคะ อันนี้ถ่ายที่สถานีรถไฟค่ะ อันนี้เต้นด้วยกันกับเพื่อนค่ะ วันนี้สนุกมาก ทุกคนชอบคลิปนี้ไหมคะ ครั้งหน้าจะให้ดูคลิปใหม่อีกนะคะ อย่าลืมกดติดตาม Mama Haga ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ